เฮ้ยมึงรู้จักเจ้ไฝหัวโปกปะวะ เจ๊ไฟ
เจ้ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิง ตุ๊ดที่มีไฝตรงตา ตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลก วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านไปงานวัด ที่วันนี้พอดีจังหวะเลยค่ะ กับฮาโลวีนและก็วันลอยกระทงใน 31 ตุลาคมนี้ จะพาทุกท่านไปเที่ยวงานวัดกันค่ะ ไปดูตัวละครใหม่กันค่ะ ไปดูค่ะ
กิฟซี่ค่ะ
นอตตี้ค่ะ
เมลูมาเป็นชุมเบิกจะเล่นน้องหมอไอ้ค่ะ
และในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันลอยกระทงแล้วตรงกับฮาโลวีนเจ้ไฝหัวโปกก็จะนำเสนอทุกท่านในรูปแบบหน้าผีแต่ชุดสวย ดู แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขี่รถเลยจ้ะ ไปดูกันค่ะ
โอเคจ้าไปกัน10 ล้อมี10 ล้อ
แล้วไงต่อ
ไม่ทันค่ะ
ไฟหัวโปก
2 3สงวนสิทธิโตเรียบระเบิดเลยค่ะ ดูดบุหรี่ดูดบุหรี่
จุดเลยเป็นไง
ตายจริง มาจากกรุงเทพเหรอคะ
คุณพี่
ไปไหนกันต่อคะ
นี่
ไปไหนคะรถสวยนะคะเนี่ยมีแม่ย่านางยังคะ
คันไหนคะ
คันนี้ค่ะผู้ชายเต็มเลยอุ้ยคันนี้ก็เลิศนะเธอไปไหนกันน่ะ ของล่า ไอคนบ้าคนหมีทะเล
เฮ้ยมึงรู้จักเจ้ไฝหัวโปกปะวะ
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดท่ามะกอกอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ และเดี๋ยวเราพวกเราจะพาไป ดูในวัดกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะตามมาค่ะ วัดจ่ายเท่าไหร่วะอีดอกทอง จริง มาค่ะ
วัดไม่ได้จ่ายมาด้วยใจกันค่ะ
ไฟหัวโปก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุโบสถวัดท่ามะกอก
ไฟหัวโปก ไฟหัวโปก
กูโดนแน่ค่ะคลิปนี้ค่ะกูโดนจริงๆค่ะอีดอกทอง
โดนด่าค่ะโดนด่าสวยค่ะอุโบสถวัดนี้ค่ะสวยค่ะอุ้ย
อีดอก
โอเคค่ะท่านผู้ชมแล้วเราจะพาไปไหน
เราจะพาไปเดินดูงานเดินดูผู้ชายนะคะงานโอ๊ยงานไม่เท่าไหร่นะคะเราจะพาไปดูผู้ชายในงาน
พาไปดูในงานค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง นู่นเลย เราเจอร้านแรกค่ะหิวน้ำเลย
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ค่าน้ำเลยค่ะ
ญาติโยมที่ ได้ยินได้ฟังลมแรงขนาดนี้ก็
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
รีบ ขนขวายนะครับรีบขนขวายที่จะ
น้ำสะอาดสะอาด
ทำเวลาครับว่า ไม่มีใครทำให้เราได้
ไม่มีค่ะร้านเนี้ย
นอกจากเราทำเองนะครับ
มีไหมคะ
เราทำเราได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้
อ๋อมีค่ะ
น้ำแข็งนี่แม่ทำเองหรือเปล่าคะ
มีโอกาสแล้วก็รีบอนุโมทนา
น้ำแข็งแม่ไม่ทำเองแม่ซื้อมา
รู้จักเจ้ไฝหัวโปกปะวะ เจ้ไฝหัวโปกไหนวะ เจ้ไฝหัวโปก ไฟหัวโปก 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 เจ๊ไฝหัวโปก
วัดดังของท่ามะกอก ทุกคน อัญชลีวันทา คุณแม่ขายอะไรคะ
แม่ขายไข่ครบค่ะขายลูกชิ้นปิ้งค่ะแล้วก็ร้านยำ
ไข่อะไรคะ
ไข่นกกระทา
ไข่ครก
ไข่นกกระทานำเข้านะคะ
ไข่นกกระทา
จากไหน
จากไหนคะ
นำเข้าจากสองย่านค่ะ
ลูกชิ้นที่อื่นไม่เหมือนที่นี่นะคะ
ทำไมคะ
ที่อื่นไม้เสียบแต่ที่เสียบไม้ค่ะ
อีดอกอย่าไปใส่เอาแล้ว ครับ นี่นะคะ
ไฝหัวโปก ไฝหัวโปก
อะไรนะคะ หนองมนแล้วทำไมมาขายอยู่วัดท่ามะกอกอะแม่ โอ้ย เลิศเลิศคำคมกะละแมวนี้นะคะ ทำไมมาขายอยู่ที่นี่ บ้านอยู่นี่ หัวอยู่หนองมนค่ะ
เจ๊ไฝหัวโปก เจ๊ไฝหัวโปก
ไม่มีเงินเหมาสปอนเซอร์ไม่เข้าอีดอกเขาเหมา
หัวโปกปะวะ เจ๊ไฝหัวโปกไหนวะ เจ๊ไฝหัวโปก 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 เจ๊ไฝหัวโปก
นี่เราอยู่ในช่วง หวงนะคะ
ไปดูค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ลูกชิ้นหมู คนใครคือไมเปิ้ลคะใครคือไมเปิ้ลคะ ใครคือไมเปิ้ลคะ อ๋อ
อ๋อ เราอยู่ในช่วงเช็คของนะคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ เราจ่ายไปนะคะ จ่ายไปค่ะค่ะค่ะ
อีสัตว์มิจฉาชีพค่ะกะเทยเป็นมิตร อ่ะโอเคเรามาอยู่กับเจ้าของร้านหล่อๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อค้าชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ไม่ใช่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
จะกินไหวไหมลูกฉันเนี่ย
ไม้คุณแม่
ไม้นั้นแดกไม้นั้นแดกแล้วไม้นี้ไม่แดก
ลูกฉันจะกินไหวไหมคะเนี่ย
แล้วเธอไปกินของมันเธอไปกินของมันอีกคำหนึ่งเราไปกินของมันนะไม่ได้ต้องล้างปากต้องล้างปาก ต้องล้างปาก
ถ้าติดใจมาซื้อใหม่นะคะ
ขายที่ไหนคะขายที่ไหน
ขายตลาดนัดทั่วไปค่ะ
เอาไปตามชายแดนเรือนจำ
โอ้ย
ศูนย์บำบัดปะ
บ้านบางแค ให้แม่ฝากร้านนะให้แม่ฝากร้าน
ตลาดนัดสี่แยกพัฒนาค่ะ แล้วก็คลองขุด
โอเค
จันทบุรีค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะเก็บตังค่าโฆษณาด้วย
ไฟหัวโปก ไฟหัวโปก
พูดตามพูดตามขอให้ ช่อง เจ๊ไฝ
เจ๊ไฝ
หัวโปก
หัวโปก
ไม่ ปัง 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 ปัง
มากหรอก
อุ้ยตังหูตังหูหาย ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะจะไม่มีคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ผู้ชมชมได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหลักของเราได้แก่
หรือว่าจะไปถวายสังฆทานนะครับถวายสังฆทานก่อน ถวายสังฆทานเป็นสังฆทาน เป็นเพราะว่ามีพระพุทธเจ้า
วัดท่ามะกอกนะคะ วัดดีวัดดัง
อยู่ที่ข้างในนะครับแล้วก็
วัด ระฆังขอบคุณค่ะ
ท่านก็จะ ร่วมกัน รอบ
โอเคค่ะท่านผู้ชม
ย้อนยุคนะครับย้อนยุคเรียกว่าย้อนยุคเริ่มแล้ว
และก็ได้เห็นความสนุกสนานแล้วก็ที่วัดท่ามะกอก
นะครับย้อนยุค ลิเกก็คงจะเริ่มแล้วนะครับเพราะว่า3 ทุ่มแล้ว
ได้เห็นน้องออก ทำเพื่อซ่อง
ก็ขออนุโมทนา
ค่ะ
ที่
สำหรับวันนี้เจ้ไฝหัวโปกไร้นมอารมณ์เกินหญิง
ญาติโยมที่มาในวันนี้นะครับ
ตุ๊ดที่มีไฝต้องตาตุ๊ดที่สวยที่สุดในโลกขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ได้ร่วมกัน เป็น หนึ่งเดียวกันทุกคนนะครับความสามัคคี
วาจาใดการกระทำใด ที่ผิดพลาดไปนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ
ความสามัคคีตรงไหน ความสำเร็จอยู่ตรงนั้นนะครับญาติโยมก็
และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ไป ไม่พบปะนะครับ
หิวเลยอีดอก
เราก็ คนตัวนิดๆหน่อยๆนะครับ1 บาทก็เป็น1 ล้านนะครับเพราะว่าคนละล้านคนละ
อาจจะคนนี้ขายด้วย ทำไมถึงทำเด็กร้องไห้ฉันก็เดินมาสวยๆฉันรักเด็กจะตาย
เออแล้วทำไมร้องไห้อ่ะ
แต่หมากับฉันอันไหนดำกว่ากันเนี่ยอีดอก
กูว่ามึง
ไปต่อ
อะไรนะคะคุณพี่
แสดงว่าสมจริงแน่เด็กร้องไห้เนี่ย
อ๋อ
ไฟหัวโปก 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 เฮ้ยมึงรู้จักเจ้ไฝหัวโปกปะวะ เจ้ไฝหัวโปกไหนวะ เจ้ไฝหัวโปก
แล้วกูต้องไปต่อ
ต่อที่ไหน
ผับค่ะ
<laughs> สนับสนุนโดย
ยาสีฟันตาดอกบัวขี้แปรงดีฟันสะอาดเลือดจากสาดที่ร่องเหงื่อขอขอบคุณห้องเสื้อพุทธศาสตร์สงเคราะห์ ผ้าดีจากผ้าดีผ้าดิบจากผ้าดีค่ะขอบคุณค่ะ
เจ๊ไฝหัวโปก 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 เจ๊ไฝหัวโปก